10:50 นะครับ ก็เป็นขบวนรถของสมเด็จฮุนเซนนั้นเข้าไปยังบ้านจันทร์ส่องหล้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจมส์ เปิดทางให้รถผ่านด้วยครับเปิดทางให้รถผ่านด้วยครับ
กลับเหมือนเดิมนะครับกลับเหมือนเดิม กลับเหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับ